ในรายการสัปดาห์นี้ Battlefield 2042 ประกาศ Open Beta พร้อมข้อมูลใหม่ ค่าย Activision Blizzard โดนรัฐบาลกลางสั่งตรวจสอบ จากการที่มีกรณีล่วงละเมิดทางเพศในบริษัท ดราม่ายังไม่จบ เพราะว่า Apple เอาเกม Fortnite ออกจาก App Store แล้ว รวมไปถึงสรุปไฮไลท์ใหญ่ๆจากงาน Nintendo Direct ที่มีเซอร์ไพรส์ขนมาโชว์เพียบเลย สวัสดีครับผม Lockon Starfish ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ 30 กันยายน 2021 ข่าวแรกนี่ก็เพิ่งประกาศออกมาเลยนะครับ จนผมต้องเพิ่มเข้าไปในวิดีโอเลย เพราะเกม Battlefield 2042 เพิ่งปล่อยตัวอย่างใหม่ประกาศวัน Open Beta พร้อมข้อมูลใหม่ๆอีกเพียบเลย หลังจากประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายเกมออกไปประมาณ 1 เดือน ในที่สุดทาง DICE ก็ประกาศกำหนด Open Beta ใหม่สักที จะเป็นวันที่ 8-9 ตุลาคมนี้สำหรับทุกแพลตฟอร์ม ส่วนคนที่ Pre-order เกมหรือเป็นสมาชิก EA Play เนี่ยจะได้สิทธิ์ในการ Early Access Beta ในวันที่ 6 และ 7 ตุลาคมนี้ด้วย นอกจากนี้ก็มีการปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ดังนี้ครับ เกมจะเล่นได้แค่แผนที่ Orbital หรือไอแผนที่ที่มีจรวดนั่นแหละ Specialist ที่ปลดล็อกให้ใน Beta เนี่ยจะมีแค่ 4 คนหลักคือ แมคเค บอริส แคสเปอร์ และเฟริก ในด้านของ Progression เนี่ยผู้เล่นจะสามารถสะสมแต้มจากการเล่นกันเป็นทีมฆ่าศัตรู และช่วยกันยึดธง เวอร์ชัน Beta จะมีรางวัลเป็น ribbon ทั่วไป 5 แบบ คือ Objective Ribbon ที่ได้จากการเล่นเป็นทีม เช่นการยึดหรือป้องกันธง Wingman Ribbon ได้จากการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยปั๊มหัวใจหรือแม้แต่ Kill Assist Logistic Ribbon ได้มาจากการรักษาเพื่อนร่วมทีมโดยการโยนกล่องพยาบาล หรือช่วยเติมกระสุนให้โดยการโยนกล่องกระสุน Intel Ribbon นี่ก็ตามคาดครับ คือการช่วย spot ศัตรูล็อกเป้ายานพาหนะด้วยกล้อง ไปจนถึงรบกวนด้วย EMP และสุดท้ายคือ Combat Ribbon ก็แทบไม่ต้องเดาครับ ได้จากการฆ่าศัตรูหรือทำลายยานพาหนะ ซึ่งทั้งเกมเต็มกับเวอร์ชัน Beta เนี่ยก็น่าจะมีให้สะสมมากกว่านี้แน่นอน แต่เขาเอามาโชว์แค่ 5 อันก่อน ในวันที่เกมวางจำหน่ายจะมีเลเวลจำกัดที่ 99 สำหรับผู้เล่นทั่วไป แต่แค่นั้นก็ยังไม่จบครับ เพราะว่าสามารถไปปลดล็อก S level ที่สามารถปลดไปถึงเลเวล S 999 ได้เลย นอกจากนี้อาวุธและยานพาหนะแต่ละอย่างเนี่ยจะมีของให้ปลดล็อกแยกกัน แถมมีเลเวลให้ปลดล็อกด้วย คือแม่งกะให้เล่นกันจนลืมอะ นอกจากนี้อาวุธกับยานพาหนะแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมี tier นะครับที่เรียกว่า Mastery ซึ่งเงื่อนไขในการปลดล็อกแต่ละ tier เนี่ยก็จะต่างกันไป ผมลองอ่านๆดูแล้วในเว็บมันพูดเหมือนกับให้ผู้เล่นเนี่ยภูมิใจที่ปลดล็อกได้นะครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นรางวัลที่แบบโคตร no life อะ ส่วนต่อไปคือ Player Card นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย เป็นการ์ด Profile Player ที่สามารถตกแต่งได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนพื้นหลัง ไปจนถึงโชว์รางวัลที่ได้มา ซึ่งก็น่าจะได้จากการเล่นแล้วก็พื้นหลังก็อาจจะมีขายแยกแน่นอนเลย การ์ดอันนี้ก็จะโชว์ใน Kill Cam นะครับ เวลาเราฆ่าคนอื่นได้หรือว่าโดนคนอื่นฆ่านั่นเอง ส่วนต่อไปคือ Cosmetic ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าภาคนี้จะมีการตกแต่งตัวละครที่ค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงพวกยานพาหนะด้วย โดยจะแบ่งความหายากของ skin เนี่ยออกเป็น 4 ระดับคือ Common Rare Epic และ Legendary ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับว่า skin เนี่ยมันจะทำงานยังไง แต่ก็มีข้อมูลออกมาว่าสามารถผสม skin แต่ละ tier ได้ด้วย สำหรับข้อมูลทั่วไปก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าผมกะจะพูดอัปเดตแบบละเอียดเนี่ยช่วงเดือนหน้า ถ้าใครไม่อยากพลาดวิดีโอพิเศษเกี่ยวกับเกมนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ โดยเกม Battlefield 2042 จะวางจำหน่ายวันที่ 19 พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป ผมก็มีอัปเดตดราม่าเก่ามาฝาก 2 อันเลยนะครับ ขอเริ่มจากค่าย Activision Blizzard เนี่ยโดนรัฐบาลกลางสั่งตรวจสอบ จากกรณีที่มีการล่วงละเมิดทางเพศในบริษัท อันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของดราม่าที่ดำเนินมาสักพักนะครับ เกี่ยวกับค่ายนี้ คือหลังจากช่วงเดือนกรกฎาคมที่มีพนักงานหญิงจำนวนมาก ไปร้องเรียนกับองค์กรดูแลด้านความเท่าเทียมในที่ทำงานของแคลิฟอร์เนีย เนื่องจากภายในค่าย Activision Blizzard เนี่ยมีการปฏิบัติแบบ 2 มาตรฐานอย่างชัดเจน ระหว่างพนักงานชายกับพนักงานหญิง รวมไปถึงมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ จนเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแบบเป็นธรรมเนียมในบริษัทไปแล้ว เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับการจับตามองจากทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่ามันฉาวจริงอะแถมมีหลักฐานออกมาค่อนข้างเยอะด้วย ล่าสุดรัฐบาลกลางของสหรัฐเนี่ยก็ลงมาตรวจสอบเรื่องนี้เองเลยนะครับ โดยการส่งหมายศาลไปหาบ๊อบบี้โคทิกและผู้บริหารระดับสูงอีกหลายคนของค่าย Activision Blizzard ที่จะโดนเรียกตรวจสอบภายหลัง ที่เป็นความซวยอีกต่อหนึ่งก็คือวันที่เจ อารันแบ็กเนี่ยลาออก มีผู้ถือหุ้นรายหนึ่งนะครับฟ้องค่ายเพิ่มด้วยข้อหาปกปิดและจงใจบิดเบือนข้อมูลในรายงานผู้ถือหุ้น คือดูๆแล้วน่าจะเป็นขาลงอีกยาวครับสำหรับค่ายนี้ ไปกันที่ข่าวต่อไป Apple โต้กับ Epic แบนเกม Fortnite ออกจาก App Store ผมว่าแล้วครับว่ามหากาพย์ดราม่าเนี่ยแม่งไม่จบง่ายๆแน่นอน อันนี้ก็เป็นอัปเดตจากตอนที่แล้วนะครับ คือหลังจากศาลตัดสินไม่ให้ Apple เนี่ยบล็อกช่องทางจ่ายเงินวิธีอื่นในแอป แต่โดยรวมก็ยังเห็นด้วยกับเรื่องที่ Apple เนี่ยไม่ได้ทำการตลาดแบบผูกขาดเรื่องร้านค้าบนมือถือ แต่ก็ยังดูเหมือนว่าผลประโยชน์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอนไปฝั่ง Epic มากกว่านะครับ คราวนี้ค่าย Apple เนี่ยเลยแก้เผ็ดกลับ โดยอธิบายว่า Epic เนี่ยได้ทำการฝ่าฝืนสัญญาเรื่องส่วนแบ่งร้านค้าที่ตกลงกันไว้กับ Apple อย่างจงใจ ซึ่งก็เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือในการทำธุรกิจร่วมกัน ไปจนถึงพยายามบิดเบือนเรื่องราวให้เข้ากับทิศทางที่ตัวเองต้องการ เพราะงั้น Apple จะไม่เปิดบริการ Account ผู้พัฒนาเกมของ Epic กลับคืน จนกว่าคดีฟ้องเนี้ยจะสิ้นสุด หลังจากประกาศเรื่องนี้ก็ตามสูตรครับ คือทิมสวีนี่ประธานค่าย Epic เนี่ยก็ออกมาบ่นบน Twitter เช่นเคย เรื่องนี้ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมนะครับ คือ Epic เนี่ยแม่งเสียเปรียบเต็มๆเลย เพราะว่าฝ่าฝืนสัญญาที่ตกลงกันไว้ก่อน ถึงจะพยายามอ้างเหตุผลว่าทำเพื่อผู้ใช้ก็ตาม ในวิดีโอที่แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ อธิบายได้เข้าใจง่ายมากๆเลย คือให้นึกภาพนะครับว่าเราเป็นเจ้าของที่เปิดให้เช่าที่ตามสัญญา ซึ่งทุกคนเนี่ยก็โอเคเข้าใจตรงกัน แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็มีผู้เช่าคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าค่าเช่าเราเก็บแพงเกินไปทำให้เขาได้กำไรน้อยลง เลยไปฟ้องเจ้าของที่แล้วก็เรียกนักข่าวมา แล้วก็อ้างเหตุผลว่าทำเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเสียค่าเช่าน้อยลง คือถ้าท่านผู้ชมนึกภาพในมุมมองของเจ้าของที่เนี่ยท่านผู้ชมก็คงไม่โอเคป่ะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป ค่าย Quantic Dream ยืนยันกำลังพัฒนาเกม Star Wars ภาคใหม่อยู่ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักค่ายนี้จากผลงานเกมอย่าง Heavy Rain Beyond Two Souls และ Detroit Become Human นะครับ คือถ้าให้เดาเนี่ยผมว่าเราน่าจะได้เกม Star Wars แนวเน้นเล่าเรื่องพร้อมฉากจบหลายแบบ ซึ่งก็น่าจะขึ้นอยู่กับตัวเลือกของผู้เล่นด้วย แต่ก็มีบอกเข้ามานะครับว่าจะไม่เน้น Quick Time Event เหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ของค่าย แต่จะเป็นแนวแอคชั่นทั่วไปมากกว่า คือค่าย Quantic Dream นี่ก็ซุ่มทำเกม Star Wars ภาคใหม่เนี่ยมา 18 เดือนแล้วนะครับ เราก็น่าจะได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยเร็วๆนี้ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป อันนี้ก็เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับ ผู้พัฒนาเกม Titanfall เผย อาจจะไม่ทำเกมภาคใหม่อีกสักพัก อันนี้ก็เป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนๆซีรีส์นี้เลย ข้อมูลนี้ก็มาจากเจสันกาซาหนึ่งในผู้ดูแล community ของค่าย Respawn ซึ่งเขาก็ออกมาตอบคำถามแฟนๆใน live stream โดยบอกไว้ว่า คืออย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากเลยพวก ผมเคยบอกแล้วว่าตอนนี้เรายังไม่มีโปรเจกต์ใหม่เลย คือทีมเรากำลังพัฒนาเกมอื่นอีกหลายเกมในตอนนี้ คือตอนนี้ค่าย Respawn ก็น่าจะให้ความสนใจกับเกมอย่าง Apex Legends กับโปรเจกต์ใหม่ที่ยังไม่ประกาศนั่นแหละ แต่คิดในแง่ดีนะครับ อย่างน้อยๆ เราก็น่าจะได้เห็นซีรีส์ใหม่เร็วๆนี้ ไปกันที่ข่าวต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆในวงการนะครับ คือมันมีผู้เล่นเกม Warzone คนหนึ่งเนี่ย เบื่อคนโกงในเกมนะครับ เลยออกมาสร้างเกมเป็นของตัวเองซะเลย ก็เนื่องจากเกมมันเปิดให้เล่นฟรีเนาะ เลยมีปัญหาคนโกงเยอะไปด้วย ผู้เล่นหลายๆคนก็เลยเริ่มเซ็งกับตัวเกมไป แต่ก็มีผู้เล่นคนหนึ่งชื่อว่าอุสแมนซิสก้าวข้ามไปอีกระดับเลย โดยการสร้างเกม Warzone เวอร์ชันของตัวเองขึ้นมา ในโปรแกรม Unity โดยใช้ Asset ที่มีอยู่ คือตัวอย่างเกมที่เห็นเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะครับทำเพื่อความสนุกล้วนๆ ผลที่ออกมานี่ก็ถือว่าไม่เลวเลยสำหรับเกมที่รีบๆสร้างขึ้น แต่ก็ยังเหลืออะไรให้ปรับอีกเยอะนะครับ ถ้าจะเอาไปเทียบกับของจริง ไปกันที่ข่าวสุดท้ายก่อนจะสรุปงาน Nintendo Direct เรามาดูเหล่าแฟนๆ บอกลาตึกเซกาอาร์เคดระดับตำนานในย่านอิเคโบคุโระ ก็อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันนะครับว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสเนี่ยทำให้เศรษฐกิจซบเซาจนหลายธุรกิจเนี่ยต้องปิดตัวลง ซึ่งก็รวมไปถึงวงการเกมด้วย และที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจตู้เกมนะครับที่ต้องใช้อุปกรณ์เล่นร่วมกัน ซึ่งช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็มีตึกอาร์เคดระดับตำนานในย่านอากิบาฮาระต้องปิดตัวไปหลายตึก เซกาก็เป็นยักษ์ใหญ่ในวงการนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จนต้อง lay off พนักงานไปจำนวนมากเช่นกัน และช่วงเดือนที่แล้วก็มีประกาศว่าจะปิดตึกอาร์เคดระดับตำนานในย่านอิเคบุคุโระในวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นตึกที่เปิดกิจการมามากกว่า 28 ปีทำให้มีแฟนๆเนี่ยจำนวนมากนะครับไปยืนไว้อาลัยหน้าตึกเป็นครั้งสุดท้าย ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่แสดงให้เห็นว่าไวรัสเนี่ยมันส่งผลกระทบขนาดไหนต่อกิจการต่างๆ ขนาดเปิดมาเกือบ 30 ปีเนี่ยก็ยังหนีไม่รอดเลย คือผมโคตรอยากให้ไวรัสเนี่ยแม่งจบเร็วๆเลย ไม่งั้นธุรกิจอาร์เคดเนี่ยไม่เหลือแน่นอน เอาละครับแล้วก็จะไปต่อกับการสรุปไฮไลท์และเกมที่น่าสนใจจากในงาน Nintendo Direct ประจำเดือนกันยายน เดือนนี้ก็เรียกได้ว่าขนเซอร์ไพรส์มาเยอะเกินคาดเลย อย่างเช่น expansion ใหม่ของ Monster Hunter Rise แล้วก็มีเกมที่หายไปนานอย่าง Bayonetta ด้วย ซึ่งก็เช่นเคยนะครับ ผมอาจจะข้ามบางเกมที่ผมไม่สนใจไปเพื่อความรวบรัด มาเริ่มจากการเปิดตัว expansion ล่าสุดของเกม Monster Hunter Rise ที่ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า Sunbreak เอาง่ายๆเลยก็คือมันจะเป็น expansion ขนาดใหญ่นะครับ แบบเดียวกับ Iceborne ของภาค World เลย ที่จะมีทั้งเนื้อเรื่องใหม่ สถานที่ มอนสเตอร์ และระดับความยากของ quest ใหม่ ซึ่งจากในตัวอย่างเนี่ยก็มีการโชว์มอนสเตอร์ใหม่ที่ยังไม่เปิดเผยชื่อด้วย นอกจากนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมบน Twitter นะครับที่บอกว่าจะมีการเอามอนสเตอร์จากภาคเก่าๆเนี่ยกลับมาด้วย โดย Monster Hunter Rise Sunbreak คาดว่าจะวางจำหน่ายช่วงปีหน้าสำหรับเครื่อง Switch กับ PC ครับ แต่ก็ไม่น่าจะวางจำหน่ายพร้อมกันหรอกเพราะว่า Switch น่าจะมาก่อนนะครับ แล้วตามด้วย PC ได้เกมหลักไป แล้วหลังจากนั้นค่อยได้ Sunbreak ตามมา เกมที่น่าสนใจอีกเกมก็มาจากฝั่ง Square Enix นะครับ กับ Chocobo GP เกมแนว Racing ธีมน่ารัก ที่จะเอาตัวละครดังๆจากซีรีส์ Final Fantasy เนี่ยมาแข่งรถกัน คือดูจาก gameplay แล้วก็น่าจะมาสไตล์ Mario Kart เลย คือสามารถเก็บไอเทมต่างๆตามด่าน ที่จะมีความสามารถแตกต่างกันนำมาใช้ได้ คือบางอันเนี่ยถ้าใช้ถูกจังหวะเนี่ยก็สามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้เลย แล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนจะมีแอนิเมชันพิเศษเป็นท่าของตัวเองด้วยนะครับ เกมนี้ก็เหมาะมากเลยที่จะเล่นในงานปาร์ตี้ โดย Chocobo GP จะวางจำหน่ายภายในปีหน้าสำหรับเครื่อง Nintendo Switch เครื่องเดียวเลยครับ เกมต่อไปคือ Kirby and the Forgotten Land ภาคนี้ก็จะมาในรูปแบบ 3D ที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถสำรวจด่านต่างๆ ที่มาในธีมเมืองร้างได้อย่างอิสระ คือในเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าจะมีอธิบายด้วยว่าทำไมเมืองนี้ถึงถูกทิ้งร้างไว้สำหรับแฟนซีรีส์นี้ก็คงไม่พลาดกันอยู่แล้วล่ะ โดย Kirby and the Forgotten Land คาดว่าจะวางจำหน่ายปีหน้าสำหรับเครื่อง Nintendo Switch ต่อไปผมจะพูดถึงอัปเดตสั้นๆ ของ 2-3 เกมนะครับ เริ่มกันจาก Star Wars Knights of the Old Republic หรือเรียกสั้นๆว่า KOTOR หนึ่งในเกม Star Wars ที่มีแฟนๆชอบมากที่สุด ซึ่งก็ประกาศว่าจะลงเครื่อง Switch ด้วยวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ อีกเรื่องที่น่าจับตามองคือ Dying Light 2 Stay Human กับ Dying Light ภาคแรกเนี่ย ก็จะลงเครื่อง Switch ด้วยในรูปแบบคลาวด์โดยสามารถเล่นออนไลน์ co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แต่เกมเนี่ยต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาถึงจะเล่นได้ โดย Dying Light 2 Cloud Version จะลงเครื่อง Switch ในวันที่ 4 กันยายนปีหน้า ส่วนภาคแรกเนี่ยจะเปิดให้เล่นวันที่ 19 ตุลาคมนี้ครับ กลับไปพูดถึงเกมใหญ่จากฝั่ง Nintendo อีกเกม กับการปล่อยตัวอย่างใหม่ของ Metroid Dread ตัวอย่างนี้ก็มีการอธิบายเนื้อเรื่องมากขึ้นนะครับ ที่แซมัสเนี่ยจะเดินทางออกไปในดาวใหม่ชื่อว่า CDR เพื่อตรวจสอบร่องรอยของ X-Parasite ว่ายังมีตัวตนอยู่หรือเปล่า และหาสาเหตุว่าทำไมหุ่นยนต์ที่ส่งออกมาตามหาเบาะแสเรื่องพวกนี้ถึงขาดการติดต่อไป บนดาว CDR นี่ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่หลากหลายนะครับ ซึ่งศัตรูเนี่ยก็จะแตกต่างไปขึ้นอยู่กับแต่ละโซน คือถ้าใครสนใจเนื้อเรื่องของภาคนี้ เหมือนตอนนี้จะมีอัปเดตทุกสัปดาห์บนเว็บไซต์ metroid.nintendo.com ด้วยนะครับ โดยเกม Metroid Dread จะวางจำหน่ายวันที่ 8 ตุลาคมนี้สำหรับเครื่อง Nintendo Switch กับ Switch OLED ครับ ประกาศต่อไปก็เหมือนจะทำให้แฟน Nintendo เนี่ยฮือฮาเหมือนกันนะครับ กับบริการใหม่ของ Switch Online ที่จะสามารถเข้าถึงเกมคลาสสิกของเครื่อง N64 กับ Sega Genesis ได้ โดยบริการใหม่อันนี้ชื่อว่า Expansion Pack ที่สามารถเล่นเกมระดับตำนานอย่าง Mario 64 Star Fox 64 และ Ocarina of Time รวมถึงเกมคลาสสิกอื่นๆ อีกกว่า 100 เกม นอกจากนี้ก็ยังมีการประกาศขายจอยคลาสสิกของ N64 กับ Sega Genesis ด้วย ที่สามารถเล่นแบบไร้สายได้บนเกมคลาสสิกโดยใช้ปุ่มเหมือนเดิมเปี๊ยบเลย ก็ยอมรับแล้วครับว่าค่ายนี้แม่งขายของเก่งจริง ประกาศอันต่อไปก็เรียกได้ว่าน่าจะ random และคาดไม่ถึงที่สุดจะในงานนี้แหละครับ กับการที่คุณชิเงรุมิยาโมโตะเนี่ยออกมายืนยันว่ากำลังสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันมาริโอโดยได้รับความร่วมมือจากค่าย Illumination หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักจากผลงานอย่าง Despicable Me กับ Minion คือผมก็ยอมรับนะครับว่าค่ายเนี้ยทำแอนิเมชันเก่งจริง ขาดที่การเขียนเนื้อเรื่องให้เหมาะสมกับผู้ชมหลากหลายกลุ่มเนี่ยแหละ แต่ถ้า Nintendo เป็นผู้คุมเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าจะหมดปัญหาครับ แต่สิ่งที่ทำให้คนฮือฮาไปทั่ว Twitter เนี่ยก็คือการประกาศเหล่ารายชื่อนักแสดงนะครับ ที่จะมาให้เสียงพากย์กับตัวละครแต่ละตัว คือขนาดผมยังคิดว่า Nintendo เนี่ยแม่งจงใจกวนตีนหรือเปล่าวะ แบบคริสแพทเป็นมาริโอ ชาลีเดย์เป็นลุยจิ แจ็คแบล็กเป็นเบลเซอร์ เซโรแกนเป็นดองกี้คอง หรือแม้แต่ตัวละครอย่างโทสเนี่ยยังได้นักแสดงอย่างคีแกนไมเคิลคีเป็นผู้ให้เสียงพากย์เลย แต่การที่มีนักแสดงดังๆเยอะเนี่ยไม่ได้ยืนยันนะครับว่าหนังจะออกมาดี โดยเราก็น่าจะได้เห็นภาพยนตร์แอนิเมชันมาริโอช่วงปีหน้าครับ อีกเกมใหญ่ที่ได้รับการประกาศในงานนี้คือ Splatoon 3 Return of the Mammalian เป็นอีกหนึ่งเกมยอดนิยมนะครับจาก Nintendo ที่กลับมาครั้งนี้ก็ยังคงใช้ basic เหมือนกับภาคก่อนๆ คือจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 4 คน ฝั่งไหนสามารถทาสีพื้นที่ได้มากกว่าก็ชนะไป แต่ก็จะมีการเพิ่มอาวุธใหม่ๆ เข้าไปอีกหลายชนิดเช่นกัน คือจากที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยก็เหมือนจะมีตัวละครหลักจากภาคเก่าๆเนี่ยน่าจะกลับมาด้วย ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนภาคนี้จะมีการกลับมาของพวก Mammalian หรือพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเอง ถ้าใครสนใจ Splatoon 3 จะวางจำหน่ายช่วงปีหน้าสำหรับเครื่อง Switch ครับ เอาละครับเราก็มาถึงประกาศสุดท้ายที่แฟนๆเนี่ยน่าจะ hype มากที่สุดในงานนี้ กับการกลับมาของ Bayonetta 3 หลังจากเงียบหายไปนานหลายปีเลย เกมนี้ก็เรียกได้ว่าหายไปนานจนหลายคนอาจจะลืมกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าประกาศเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 นู่นน่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้จักเนี่ย Bayonetta เป็นเกมแนวแอคชั่น Hack and Slash ของค่าย Platinum Game เน้นระบบการต่อสู้ที่ลื่นไหล แล้วก็หลบการโจมตีให้ถูกจังหวะเพื่อเข้าสู่ Witch Time ซึ่งจะเป็นการทำให้เวลาช้าลงเพื่อโจมตีสวน กลับมาในภาคนี้นะครับ ตัวเอกของเราก็เหมือนจะได้รับการเปลี่ยนลุคอีกครั้ง เห็นเจ๊แกเนี่ยเปลี่ยนแฟชั่นทุกภาคเลย น่าจะเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ถ้าใครเคยเล่นภาคแรกก็น่าจะคุ้นๆนะครับ เพราะว่าเจ๊แกเนี่ยแต่งตัวคล้ายๆกับตัวละครเซเรซาจากเกมภาคแรกมากๆเลย รวมไปถึงมีการเปลี่ยนเสียงคนพากย์ใหม่ด้วย จนมีแฟนๆหลายๆคนเนี่ยตั้งทฤษฎีว่าคนที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่เบโยเนต้าจากในเกม2ภาคแรก แต่เป็นเซเรซาจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งที่เราเอากลับไปส่งในเกมภาคแรก ซึ่งก็ถือว่าเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ คือเนื่องจากพล็อตเกมนี้มันค่อนข้างซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับการย้อนเวลาค่อนข้างเยอะ ผมเลยไม่คิดว่ามันเกินจริงเท่าไหร่ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือภาคนี้เหมือนจะดำเนินเนื้อเรื่องในญี่ปุ่น แถมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าศัตรูครั้งนี้จะเป็นเผ่าไหน คือมันแบบเทวทูตก็ไม่เชิง แต่ปีศาจก็ไม่น่าจะใช่ แล้วก็ยังมีตัวละครปริศนาช่วงท้ายอีก คือเห็นแวบแรกเนี่ยทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันนะครับว่ามันคือเวอร์จิลนี่หว่า เฮ้ยแต่มันไม่ใช่แล้วแม่งคนละเกมกัน ส่วนเรื่องระบบ combat นี้ก็น่าจะคล้ายๆกับ2ภาคแรกนะครับ คือเล่นง่ายสำหรับมือใหม่ แต่สำหรับมือโปรเนี่ยก็สามารถโชว์ท่าได้แบบอลังการ ไม่แพ้กับเกมอย่าง Devil May Cry เลย แต่ก็เห็นมีหลายๆคนบ่นเหมือนกันว่าเบโยในภาคนี้ไม่ใช้ผมในการอัญเชิญ monster แล้ว ซึ่งมันแปลกๆ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้ตัวอย่างเนี่ยมันติดเรทเกินไป หรืออาจจะเป็นเพราะ Nintendo เนี่ยอาจจะอยากให้เกมนี้เป็นมิตรกับเด็กๆมากขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โดยเกม Bayonetta 3 คาดว่าจะวางจำหน่ายปีหน้าสำหรับเครื่อง Nintendo Switch เครื่องเดียวเลยครับ คือคุณเฮเดกิ คามิยะ director ของเกมเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าถ้าอยากให้ลงเครื่องอื่นด้วยก็ไปบ่นกับ Nintendo เอาเองไป ก็เป็นคำตอบที่สมกับเป็นเฮียแกดี และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ เราก็มาถึงปลายเดือนกันแล้วนะครับ บางทีผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน แป๊บๆจะจบปีแล้วเนี่ย ถึงผมจะคิดว่าปีนี้มันก็ไม่ได้ดีกว่าปี 2020 เท่าไหร่ก็ตาม แล้วดูท่าปีหน้าก็คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ด้วย เอาจะว่าไปผมอาจจะทำวิดีโอพูดถึงเกม Rider Republic ซะหน่อยนะครับ คือหลังจากลองเล่นเบต้าแล้วคิดว่ามันเจ๋งใช้ได้เลย แต่ก็ไม่มีเวลาสักที ก็คาดว่าน่าจะได้ทำเดือนหน้านี่แหละ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่า ถ้าผู้ชมเนี่ยตื่นเต้นกับเกมไหนมากที่สุดจะในงาน PlayStation Showcase และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณเดนน่า V10 กับคอมเมนต์ Spider-Man 2 ครับ เพราะผมชอบเกมภาคแรกมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือผมไม่มี PS5 คือไอ้เรื่องไม่มี PS5 นี่เข้าใจเลยครับ คือช่วงนี้มันขาดตลาดมากๆเลย ต่อให้มีเครื่องขายเนี่ยก็โกงราคากันแบบ 1-2 เท่าได้ ถ้าใครไม่รีบก็ผมว่ารอต่อไปก่อนดีกว่าครับ จากเท่าที่เห็นในคอมเมนต์เนี่ย เกมที่คน hype มากที่สุดอันดับหนึ่งจะในงาน showcase ก็เป็นไปตามคาดครับ คือ God of War Ragnarok นั่นเอง ส่วนเกมที่มีคนชอบเยอะกว่าที่ผมคิดไว้มากเลยก็คือ Knights of the Old Republic สงสัยมีแฟนเกมแนวคลาสสิกเยอะมั้งช่องนี้ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็เล่นง่ายๆเลย คือท่านผู้ชมเนี่ยตื่นเต้นกับเกมไหนมากที่สุดจะในงาน Nintendo Direct ทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ก็อย่าลืมใช้ #EQ ด้วยละกัน ผมก็อยากจะขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนรายการในทุกสัปดาห์ ส่วนผู้ชมทั่วไปเนี่ยแค่ช่วยกันกดไลค์ก็ถือเป็นการสนับสนุนที่มากพอแล้วครับ ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
夜空に光る明け星、見えないほどに音速まで、真実はただ一つだけ。